สมุนไพรไทย บอระเพ็ดกับสรรพคุณสมุนไพรพื้นบ้าน สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ มารู้จักลักษณะของบอระเพ็ดกันก่อนค่ะ บอระเพ็ดมีรสขม เป็นพืชสมุนไพรชนิดเถา จะเลื้อยพันขึ้นกับต้นไม้ชนิดอื่น เป็นลักษณะเถาใหญ่ทรงกลมยาว มีผิวที่ขรุขระเป็นปุ่ม นี่คือลักษณะเด่นของบอระเพ็ดค่ะ เถาบอระเพ็ดเมื่อถูกกรีดหรือตัด จะมียางสีเหลืองไหลออกมา ใบของบอระเพ็ดเป็นใบที่เรียงสลับกันเป็นรูปหัวใจเป็นใบเดี่ยว ดอกจะมีสีเขียวแกมเหลืองออกเป็นช่อๆ จะมีผลลักษณะกลมสีเหลืองหรือสีแดง ต้นบอระเพ็ดสามารถพบได้ตามป่าทั่วไป และสามารถนำมาปลูกไว้ในสวนที่บ้านได้ การขยายพันธุ์บอระเพ็ดสามารถทำได้ 2 วิธี คือการเพาะเมล็ดและการปักชำเถานะคะ บอระเพ็ดใช้เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน บอระเพ็ดทุกส่วนใช้ทำสมุนไพร รสขมนั้นมาจากสารพิโครเรตินเป็นหลัก ซึ่งในความขม อุดมไปด้วย สารอัลคาลอยด์ ไกลโคไซด์ กรดฟีโนลิก เป็นต้นค่ะ มีสรรพคุณทางสมุนไพร ดังนี้ค่ะ 1. บำรุงกำลัง โดยนำเถาบอระเพ็ดมาต้ม แล้วกรองน้ำไว้สำหรับดื่ม จะช่วยบำรุงกำลัง สำหรับคนที่อ่อนเพลียที่เพิ่งฟื้นจากอาการไข้ หรือฟื้นตัวจากการผ่าตัดค่ะ 2. ช่วยให้เจริญอาหารได้เป็นอย่างดี เพราะบอระเพ็ดมีรสขม ช่วยกระตุ้นให้อยากอาหารค่ะ 3. บรรเทาอาการต่างๆ เช่น อาการหวัด อาการเจ็บคอ อาการไอ นำเถาบอระเพ็ดไปต้ม แล้วกรองน้ำไว้สำหรับดื่ม หากมีรสชาติที่ขมเกินไป ให้นำไปผสมน้ำผึ้ง เพื่อให้ดื่มได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ 4. เป็นผดผื่นตามร่างกาย โดยนำใบบอระเพ็ดล้างให้สะอาด นำมาขยี้แล้วถูผิวที่เป็นผื่นหรือแผลต่างๆ จะทำให้แผลแห้งไว ต้านการอักเสบค่ะ 5. บอระเพ็ดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า บอระเพ็ดที่มีรสขม จะเป็นอนุมูลอิสระชั้นยอด ที่สามารถลดการทำลายเยื่อบุผนังเซลล์ ทำให้เซลล์คงรูป และยับยั้งการทำลายสารพันธุกรรมของมนุษย์ได้อีกด้วย การกินบอระเพ็ดสดๆ จะทำให้ได้รับประโยชน์จากบอระเพ็ดมากที่สุด การกินสดๆ หรือฝานเป็นชิ้นบางๆ แล้วกินไปพร้อมกับโยเกิร์ต จะทำให้ลดความขมลงไปได้บ้าง หรือการเคี้ยวมะเขือพวงพร้อมกับเคี้ยวบอระเพ็ด จะทำให้ไม่ได้รับรสขมมากเกินไป กินง่ายมากขึ้นค่ะ ข้อควรระวังในการใช้สมุนไพรพื้นบ้านบอระเพ็ด 1. ไม่ควรกินบอระเพ็ดในรูปแบบต่างๆเป็นระยะเวลานาน เพราะจะทำให้ค่าเอนไซม์ในตับสูงขึ้น จะทำให้ตับทำงานผิดปกตินะคะ 2. หญิงตั้งครรภ์และหญิงที่ให้นมบุตรห้ามใช้ จะทำให้ได้รับอันตรายจากสารบางอย่างในบอระเพ็ดนะคะ 3. หากเกิดอาการตัวเย็น ชาปลายมือปลายเท้า ตาเหลือง ให้หยุดรับประทานบอระเพ็ดทันที เพราะเป็นอาการเริ่มต้นการผิดปกติของตับนะคะ 4. การใช้บอระเพ็ดในรูปแบบสมุนไพรอาจจะไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปนะคะ จึงควรปรึกษาเรื่องปริมาณการใช้ที่เหมาะสม และวิธีการใช้งานอย่างปลอดภัยจากแพทย์หรือเภสัชกรเสมอนะคะ สมุนไพรพื้นบ้านบอระเพ็ดจะมีประโยชน์เมื่อใช้อย่างถูกต้องนะคะ ด้วยรักและห่วงใย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee.com ขอขอบคุณค่ะ